สมัครใจทะเลาะวิวาทต่างฝ่ายต่างทำร้ายซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับในทางกฎหมายแล้วอ้างเหตุป้องกันตัวไม่ได้นะครับนะฮะในการที่จะอ้างเหตุว่าป้องกันตัวเนี่ยนะครับคุณจะต้องไม่มีส่วนในการกระทำความผิดเลยนะครับถ้าหากว่าคุณมีส่วนในการกระทำความผิดเช่นเป็นการยั่วยุไปยั่วยุไปท้าทายคนนู้นก่อนนะครับแล้วก็ไปด่าพ่อล่อแม่อะไรประมาณนี้เนี่ยนะฮะแล้วก็อีกฝ่ายเขาทนไม่ไหวเขาก็ต่อยคุณและคุณก็ต่อยกลับเนี่ยนะครับอย่างนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าสมัครใจทะเลาะวิวาทผิดกันทั้งคู่นะครับในทางกฎหมายแล้วจะมาอ้างว่าป้องกันตัวไม่ได้เพราะการป้องกันตัวเนี่ยคุณต้องไม่มีส่วนในการกระทำความผิดเลยนะครับอีกฝ่ายนึงเนี่ยนะครับอยู่ๆก็มาเริ่มลงมือทำร้ายคุณก่อนอย่างนี้เนี่ยนะครับถ้าคุณต่อยกลับไปเนี่ยนะครับอาจจะอ้างในส่วนของป้องกันตัวได้นะครับแต่การอ้างในที่นี้เนี่ยต้องไปอ้างกันที่ในศาลนะครับเพราะว่าเวลาตำรวจเขาตั้งข้อหาเนี่ยก็ตั้งข้อหาสมัครใจทะเลาะวิวาทอยู่แล้วครับปรับกันทุกฝ่ายนะครับหรือจะดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายก็ว่ากันไปนะครับเป็นเรื่องที่ต้องไปสู้คดีกันอีกทีนึงครับ